เยอะเกิน
ไม่ได้
รันยาวบอกว่าไม่อ่านแล้วได้ยัง
อะไรนะ
รันยาวบอกไม่อ่านแล้วได้ยัง
องค์หนึ่งอะเกือบได้แล้ว
ไม่ได้ไปก้มหน้าเอ้ยตาไม่มองก้มหนังสือมากไป นี่เอากันใหญ่เอากันใหญ่
โอ้ย
จะดึงพี่ทำไม
ไม่หรอกมันต้องมุมที่แบบไบร์ทเหมือนถ่ายกล้องหน้า
เอ้ย
เอออย่างนั้นแหละ
ได้ไหม
นั่นเลย
เอองั้นเลยบอก
หันหน้าเอียงมานิดนึงเอียงมาทางนี้นิดนึง
ไม่ขึ้นไปเลย หากบหูกันใหญ่
เออ ไปเพิ่งเปลี่ยนดิ
ข้างนั้นรอแต่ข้างนี้ดูไม่ได้นะ ไปทำอะไรคิดรอบด้านนะลูก มุมเดียว
หล่อมุมเดียว
ไปเจกฝั่งนู้นด้วย
เดินเนียงข้างมาถึงปั๊บ
อันนี้เราได้ข้างหลังแล้ว โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวกันนะ ไบร์ทแท็กลูกนี้ด้วยเปล่า
ดูดิ ไม่อะ ลูกเมื่อกี้อะ
นี่ หน้าใสด้วยอ่ะดูสิทำไมหน้าใสขนาดนี้นี่ไม่ได้ทำเลยนะแอปอะไร
กล้องไง
อันนี้มันถ่าย beauty อยู่
อ้าวสวยแล้วงั้น ไม่มี handsome อ่ะ
ไม่มีมันเป็น beauty อ้าวเต็มอีกแล้วเว้ย
ประสบปัญหาเดียวกัน
ต้องปล่อยปากไงถ่ายแบบ
เซ็ง ไปนั่งลบภาพก่อนอ่ะใครเข้านั่งลบภาพก่อน
ไม่นิ่ง
ฝนตกเนาะ
หมูปิ้ง
ฝนอ่อยๆรู้จักไหม
หมูปิ้ง
หมดแล้วเมื่อกี้อ้าวอ๋อหมูสะเต๊ะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งค้างมานะ
ค้างไว้ ค้างไว้
เป็นไรพี่เลิฟ
เยี่ยม ไม่ชัด
โอ้ยทิพย์
ลืมไป
รูปสั้นถูกรูปด้วย ก็ทุกรูป
เขายืนวันนี้ไงมันก็เลยจะตก
ถ่ายปุ๊บแบบทิพย์เกาะตุ๊บตุ๊บเกาะ
เหมือนแก
ขอฝั่ง ขอหน้าไอ้ไบร์ทฝั่ง
ไม่อยู่นิ่งคนเร็วถือมาทำไมกันนิ่ง
ก็ปล่อยปากแล้ว
เก็บไปไหนแล้วไม่ปล่อย
ตอนถ่ายแบบอะเขาชอบบอกให้ตกปล่อยปาก
ไอ้ตัวนี้แชร์ป่ะ
เอาเลยสิเดี๋ยวฝนตกเนาะ
นี่ต้องอย่างเงี้ย
ธรรมชาติไงถ้าเก็บมันไม่ธรรมชาติ
แล้วมันเหมือนใบนอน เหมือนใบหลับอ่ะ
เห็นเหรอเวลาตัวเองหลับอ่ะ
อย่างเงี้ย หลับแล้วมันชอบ
ก็แสดงว่าคือปากไม่เกร็งไง
ปันล่อแล้ว
น้ำลายยืด
ฟันลอกคืออะไร
ฟันโผล่อ่ะเออฟันเห็นอ่ะ มีเปง
ฝันล่อ
ต้องทีหลังเวลาพูดอะไรต้องมีซับไตเติล
ล่อนี่ภาษาใต้เหรอ
ใช่
เอาเหรอ เวรกรรม
คนกรุงเทพไม่เข้าใจเลย
เอาจริงวะ
เออฟันตูนก็เหมือนกัน
ใช้ศัพท์ไปอย่างอื่นไป
ฟันโผล่
ทีเดียว
ปันทุนก็ไม่ใช่
ฟันตูนก็ใต้ ฟันตูนก็ใต้นะ
แปลว่าอะไร
ฟันทูน
แปลว่าอะไรฟันใหญ่เงี้ย
เยอะไง
เยอะ
มันดูน่ารักไงทูนออกมา
เนี้ย
มันทูนออกมาทูน
มันเยอะใช่ไหม
มันเหยินอ่ะ
เออ จับมัน
ไม่ตอนเย็น แต่ภาษาจีนตอนเย็น
นี่ดึกไหมอ่ะ
เจียวเจ้า บ่อเจียว อะไรวะเดี๋ยวค่อยไปท่อง
เออ
ไม่ท่อง ท่องยัง
ฮะ
ท่องยัง
ข้าวๆครับ
ไหวไหมเดี๋ยวแสง
ยากยาก
ได้ไหมได้เลยป้าหรือว่าไง
ยาก
แม่หมอจะให้น้องพูดเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยท่องใกล้ๆเจียวเจียว
ไม่เดี๋ยวไฟเดี๋ยวแสงหมดไง
คือน้ำหยดใส่อะ
เอาเหรอ งั้นเอามาดูแป๊บหนึ่ง
ฮะ
ภาษาจีนอ่ะนี่เดี๋ยวก็บิ๊กส่งมาแป๊บนึงดู大家好，我
เออนั่นแหละตาเจียหาวสวัสดีอ๋อภาษาจีนกลางเหรอ
杨武丽希望大家多多支持我，เอ้ย支持我。希望大家
สีว่างพอดี
วางไหม
สีว่างก็ได้นะสีว่าง
ต้องพูดยังไงอ่ะ ขอครูสอนภาษาหน่อยครับ 希望大家เหรอ
希望大家多多支持我。
อ่ะเอาใหม่ฮะ
希望大家
ต้องชีด้วยเหรอ
希望ชีก็ได้希望
希望
希望大家
大家
多多
多多
支持我
支持我ขอสำเนียงจีนเลยฮะ
สำเนียงจีนต้องของไอ้แต้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งมันบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
希望大家多多
อัดไว้เออให้
多多多多多支持我
ออกไหม
ไหนไม่ได้ยิน โอ้ยากเว้ย
เอาก็สำเนียง
希望大家，希望大家多多支持我，希望大家多多支持我。
ปล่อยนะ
谢谢
谢谢
谢谢谢谢
อ่านดีๆนะผิดความหมายอะ
谢谢
谢
谢谢，
ขอบคุณ
我爱你们。
แหม
大家好，我叫杨武力，希望大家多多支持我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 ，
เอาไปผสมได้ไหม
我啊，谢谢，
谢谢
我爱你啊，
พูดทีต้องพูด
谢谢ต้องเชี่ยอย่างนี้เหรอ
เอาเถอะเอาเถอะ
谢谢我爱你们。
ไป
大家好，我เฮ้ย 大家好，
หน้าได้หน้าได้
大家好，我叫杨武力。
เอออยากรู้
希望大家
อ๋อชื่อจางหูลี่
เฮ้ย
ใช่แล้ว
希望大家多多支持我。
การเรียนตัวใหญ่
แนะนำชื่อตัวเองใช่ไหม
เขียนแบบตัวใหญ่
เออเขียนตัวใหญ่มาก
大家好，我叫杨武力แล้วก็คัด
มันต้องมีแผ่นในนี่ไงเป็นกระดาษแล้วก็ยืดเนี่ยแล้วให้ใบท่อง
มีคัดไม่มีคัด
หมอไปตัดต่อได้ไหม
希望大家多多支持我。
เขียนอย่างนี้ได้เอาทีละท่อนก็ได้ไหม
希望大家多多支持我。谢谢
เขียนแล้วก็ชู
我爱你们，我爱你们。
ได้แบบนี้เลย
เออเขียนแล้วก็ชูให้อ่าน
大家好，我叫杨武力，希望大家多多支持我，支持我ใช่ไหม希望大家多多支持我，我ปะมาเอาเลยมามามา
เอาทวนก่อน
希望大家多多支持我，希望大家多多支持我，希望大家多多支持我。大家好，我
แล้วจะมีภาษาไทยระหว่างนี้ไหม
大家好
ซับเทค
เออว่า我叫ด้วย大家好
หมอเจี๊ยะแล้วตอนนี้
我叫杨武力，希望大家多多支持我。
จะมีภาษาไทยอีกไหมมีภาษาไทยระหว่างนี้
ไม่ต้องละ
ไม่ต้องก็ได้
เดี๋ยวลืมท่อนหลัง
大家好，我叫
ฝรั่งฝรั่ง
เอาเลย
大家好，แหมเอ้ย
แหมเอ้ย
เกรงเกรง
ต้องอย่างนี้ได้ไหม
ฟังไหม
ไม่ต้อง
เอาเนี่ยมาก่อนไหมอ่ะเนี่ย
ยกมือไหว้
เอาไม่มาก่อนนะ
เอามา
ต้องอย่างนี้ด้วยเหรอ
มือไหว้ดีไหม
อย่างนั้น
หรือว่าไหว้
ไหว้ก็ได้ไหว้ดีกว่า
เอาพร้อมครับ
希望大家多多支持我。
อีกยาเอาใหม่
大家好，我叫
พร้อมยัง
ฟังพี่น้อยบ้าง
大家好，OK。
โอเค3 2 1
大家好，我叫杨武力，希望大家多多支持我，谢谢，我爱你们。ได้ไหมวะ
แค่นี้เหรอ
แล้วทำไมมันสั้นจังอ่ะ
สั้นจังอะ
เมื่อกี้ท่องเหมือนต้องยาวอ่ะ
แบบไม่ต้องยิ้มเขินได้ไหมขอแบบ
ยังไงนะ
ขอแบบปกติอะ
โอ้ตื่นเต้น
รู้ว่าตื่นเต้นอ่ะอีกรอบอีกรอบ
อินเสิร์ตก่อน
แล้ว
เอาใหม่อีกรอบนึง
ส่วนนั้นมันไม่ชัดนี่
อ่าฮะ
อ่ะ3 2
เดี๋ยวแป๊บนึง大家好，我叫杨武力。
โอเค3 2 1
大家好，我叫杨武力，希望大家多多支持我，谢谢，我爱你们。ได้ไหม
จะพูดภาษาไทยอีกรอบได้ไหมพูดภาษาไทยอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวไปรวมกันเองใช่ไหม
พูดว่าอะไรครับ
พูดทักทายแบบนั่นแหละไอ้ที่อัดไปวันก่อนมันไฟล์เล็กอ่ะไฟล์มันเล็กมันไม่เห็นเลยฝากผลงานอะไรพวกนี้ IG Twitter ทั้งหลายพูดภาษาไทยแล้วเดี๋ยวพูดไปรวมกันเอง
โอเคเอาสั้นๆนะ
เออ
ต้องแนะนำชื่ออีกว่าไบร์ทอะไรอย่างเงี้ย
เอาเลยเอาแต่โอเคอ่ะ3 2 1ครับ
สวัสดีครับ BrightAF9 นะครับผมก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยนะครับก็ทุกๆคนก็ได้ยินข่าวมาว่ามีอยู่ประเทศจีนด้วยนะก็ขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนนะก็ถ้าอยากติดตามผลงานหรือว่าติดตามไบรท์นะครับผมก็จะมี IG แล้วก็ Twitter นะครับผมก็จะใช้ชื่อว่า brightidol_f9 BRIGHTIDOLF_F9 นะครับฝากติดตามด้วยเอามามีอะไรบ้างอ่ะได้แล้วมั้ง
ได้
สวัสดีครับ大家好
ซ้อมมากี่นาทีซ้อมกี่รอบ
สามรอบ
สามรอบ
大家好，我叫吴丽，希望大家多多支持我。
จบไปแล้ว เอาอีก
สำเนียงเป๊ะเว่อร์
ไม่ก็จำไว้ไงเวลาเจอคนจีนได้พูดกับแล้วรู้ไหมว่าแปลว่าอะไร
นำตัวไง
แนะนำตัวเฉยๆเหรอ
大家好สวัสดีครับคือแบบ
เหรอ
หยาง
ชื่อไว้อะ
ทำไมหมาม่าบอกว่าชื่อหยางอูลี่
ชื่ออะไรนะ
หมาม่าบอกหยางอูลี่ แต่หยางอูลู่ลี่นี่เพราะ
ความคิดมาม่ามาม่าไม่สอนภาษาจีนไว้
อูลี่
มาม่าพูดได้
เออทำไมไบร์ทพูดเป็นพูดจีนไม่ได้อะ
หมาม่าภาษาจีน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  จีน
แต้จิ๋วจีนกลาง
ปก ปกจิว
จีนกลางไม่ได้
มีหลายจีน
หลายจีน
ตอนพี่กับพูดจีนกลางได้ ตอนที่ไปเรียนมา
อ๋อไปก็ต้องไปเรียนนะ
พี่ไปอยู่จีน
ใช่
ไปอยู่ปีนึง
ให้โกบิ๊กเป็นล่าม
ถามว่าได้ใช้ไหม
ลืมหมดยัง
เนี่ยได้ใช้แนะนำ
เนี่ยได้ใช้แล้ว
ได้ใช้แล้วโกบิ๊กได้ใช้แล้ว
大家好你好吗你好
จำอยู่คำเดียววอไอ้นี่
แล้ว大家好แปลว่าอะไรอ่ะ
ฮะต้าเจียห่าวแปลว่าอะไรคนจีน
เอ้ามันต้องหนีห่าวไม่ใช่เหรอ
大家ก็คือจะรวมกว่า
เอารวม
แต่เตี้ยเตี้ยเดียว
เชี่ยเชี่ย
พูดไปรู้ความหมายแหละ